สวัสดีค่ะ ยายพินพาเลาะค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดนัดงัวลุงกำนันเพิ่นค่ะ งามบ่งามบ่มีแต่ตัวงามพี่น้อง โซนนี่ตัวนุ่มๆโอ้ยงัวผู้ทั้งนั้นห้าตัวนี่
ขามันบ่มีขาดงัวข่อยก็บ่มี
ลุงลาวางัวลาวบ่มีงัวจ้อยพี่น้อง
ลงความเนื้อทาน15ครับ
15ตัวนั้นเด้พอ
ตัวละ14,000ครับตัวนี้
14,000
16,000ครับ
ตัวนี้16,000ตัวสองตัวทางหลังแม่นบ่พอ
แม่น29,500 29,500
ตัวหนึ่งบ่หรือคู่
สองตัวสองตัวครับ
ตัวผู้รุ่นเดียวกันพี่น้อง
เสียเด้อครับ
ผู้ใดอยากได้อยากหาอยากว่า ตามราคานี่ล่ะ ตกลงได้ตัวใดล่ะพ่อ ได้กันตัวนี้ค่ะ 13,500 พี่น้อง เบิ่งดูภาพเบิ่งค่ะ ราคาตามยายพินเว้าแล้วตอนนี้ลืมแล้ว <laughs> เพิ่นไปเฮ็ดใบแล้วค่ะ ตกลงกันแล้วพี่น้อง
ลูกบ่มีครับลูกเขาเจ้าขายออกแล้ว
เออขายออกแล้ว16,500เป็นตะเลี่ยงพี่น้อง สูง140ขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ครับ140กว่าครับ
เพิ่นเสียดายเพิ่นก็สิมีอายุจักหน่อยหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มันแน่นอนบ่พอ
ครับบ่มัน เป็นน้ำนุ่มยังอยู่
16,500ต่อได้ ต่อได้ส่งได้บ่ค่ะ
ครับ
ต่อได้ส่งได้ โอ้ตัวบางใหญ่แดงๆพี่น้อง โอ้ค่ะต่อได้ค่ะทักมาเด้อค่ะ มีเบอร์โทรบ่พ่อขอเบอร์โทรแหน่
โทรมีอยู่ครับ081
081
037
037
5642
5642พ่อหยังค่ะในห้อยหยังค่ะ
จันที
พ่อจันที่ค่ะส่งได้ค่ะ
ครับ
อยู่ไสค่ะ
อยู่วันไม่ใช่มงคลนี่ครับ
บ้านไม้ใช่มงคลใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะข้ามวงเนาะข้ามวงหรือสามชัยพ่อ
คำม่วงครับ
คำม่วงค่ะ ตัวนี้เท่าใดจ้า
7,500 17,500
17,500พี่น้องมึงดูตัวบักยาย
ซ้ำมีหยังเดี๋ยวรถแต่รถไฟก็บ่ทัน ครึ่งหนึ่งอยู่
ยืนครึ่งหนึง
บัตรสิขายก็มีอยู่ราคาขายมาต่อกันเอา
จ้า ต่อเอาต่อเอาค่ะ17,500 15,700บ่ค่ะ
15,700
15,700แม่แดงท่าดีท่าดียาวอยู่ แต่ว่าเพิ่นหังยาวดีเนาะ เออบ่ทันเต็มพี่น้อง17,500
นี่ก็พ่อ
มีจักตัวมีจักตัว
มีแม่ลูกของผมก็นี่ล่ะ
โอ้สี่กับแม่ลูกนั่น10,000
ครับครับ
โอ้ไทยของแท้เนาะหัวกี่หัวไทยของแท้พี่น้อง ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะจะมีผู้สนใจ
083
083
42
08
99032
0834299032ค่ะห้อยหยังค่ะ
พ่อหอยซ้าย
พ่อหอยซ้ายค่ะพี่น้องถ้าสนใจพ่อเลี้ยงพ่อหากระโตได้ก็โทรหาพ่อแล้วเด้อพี่น้องโอ้8,500เพิ่นสิขายไว้สั่นเป็นห้องซื้อดอกพี่น้อง10,000ขนาดบ่ทันต่อเด้อนี่เด้อพี่น้องก็ต่อเอาค่ะ ถ้าสนใจ พอได้หยอก พอได้หยอกพอได้หยอก เนี่ย ของคุณลุงผู้วังหนึ่งหันราคาเบอร์โทรเพื่อพี่น้องอยากได้เนาะไปใส่ข้าวเฟืองข้าวไม้เนาะพี่น้องเนาะ ยาบำฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิก็สิอ้วนขึ้นอยู่ดอกคือ นี่บักคิกแขนข้องัวข้อควายพี่น้อง
เอาเกี่ยว
เบิ่งดู
ว่าเสียวไปเกี่ยว
คิกบักคิกเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ามาจากภาคเหนืออันนี้นั่นบ้านเฮาก็สิมักกะแลงกะโลงแขนข้อควายบักคิกกะ บักคิกบักคิกเท่าใดน้อตัวนั้นน้อ
นี่บ่
จ้า
โอ้ยว่าจะได้13แม่
13พี่น้องโอ้แดงงามแท้เด้
จังว่าแล้ว
สาวน้อยสาวน้อย
พูด
เออ
มึงเนี่ยใกล้สิเสื่องบ่
เออ
ไปหาซื้อได้
เนาะแนว โจดโลดพี่น้องสูงแดงใหญ่ ต่อได้บ่ค่ะ
ต่อได้
ต่อได้ถ้าสนใจสมัครใจนี่เบอร์ใดจ้า
โอ้ย
เออ เบอร์ชื่อบ่ได้อะเอาฝากพี่ต้นน้องเบิ่งลักษณะงัวก็ได้จ้า ได้ห้อยหยังน้อค่ะ
นี่เขียว
พ่อใหญ่เขียวค่ะเบิ่งดูพี่น้อง13,000ต่อได้เด้อเพิ่นว่า เออเพิ่นน่ะยาวยาวบักแดงยาวปานรถไฟ เออยาวสูง เท่าใดก่อนลูกตอด
ฮะ
อันตัวนี้เท่าใดก่อนจ้า
ราคา
ห้อง
14,500
14,500ค่ะพี่น้องราคาห้องค่ะ
แล้ว
ห้องแล้วจักเดือน
ได้เดือนกว่าล่ะ
โอ้ยคือบ่ว่า2 เดือน
บอกเขาประกันมาซ้ำ
เออท้องแล้วว่าสันลุงตอบว่าพ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ่ผสมนะ
เออ
ผสมพ่อพันธุ์คุ้มฝูงแต่ว่าบ้านในตัวเด้อพี่น้องแต่บ่ทันได้ <coughs> ได้พินพาเบิ่งค่ะ โอ้พอเป็นตะเลียงได้เนาะต่อได้เนาะพี่น้องเนาะลูกตอนเนาะ
เออ
ต่อได้ลดได้ค่ะ14,000 14,500เพิ่นก็บอกไปซื้อแหละพี่น้องเพิ่นมีราคาขายในใจอยู่ ถ้าสนใจก็ทักลุงตอดมาค่ะ เบอร์ได้ค่ะลุง
วายจังบ่
<laughs> บ่มีโทรศัพท์ว่าซั่น
เอาดมพุ่น
เออเอาของเงินลุงดมลุงดม เบอร์ได้ก็ลุงดมเอาว่าตัวนี้น้ำนอกของลุงดมเนาะ
0
098
507
507
0711
0711 0985070711ค่ะลุงดมค่ะ ตัวนี้ก็แม่นค่ะ ตัวนี้เท่าใดลุงคือว่ามาแดงงามแท้
92
ตัวนี้22พี่น้องต่อได้เห็นบ่ค่ะต่อได้ ตัวใหญ่มีลูกไป
โอ้ย
ตัวนี้น่ะ
เขาว่าเสื่องอยู่ห่างจักติดบ่ติด
โอ้บ้านนี้มีลูกจักโตบ่
เพราะท่านมีลูกจักเพียงว่า
โอ้งัวสาวพี่น้อง
3 ปี
เออ แดงจึงคืงบักสูงใหญ่งามค่ะถ่ายหลาบลาย เฮ้ย หยังนี่ ท้ายหยังนี่ ท้ายบักนาวตัดอยู่บ่จังซี่ ท้ายบานพึ่งวึ่งบานเพอเลอ โอ้ย แดงจึ่งขึ่งงามคือหยังพี่น้อง 22,000 ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากไปเลี้ยงก็โทรมาเบอร์โทรของลุงโดมเด้อค่ะ พี่น้อง ที่ยายพินบอกเบิ่งหนึ่งหั่นล่ะ ตาสะออนคักเบิ่งดู ใหญ่เทอเลออยู่ นี่บ่ตัวทางหลังนี่บ่ ตัวทางก้นทางหลังนี่ น้องคล้ายๆ ว่าน้องกัน เอ้ยกันเนาะลุงเนาะ แดงคือกัน แดงดี สีเดียวกัน ลักษณะเดียวกัน พี่น้อง น้องเพิ่น 15,000 จ้า ถ้าสนใจก็ทักมาเบอร์วังหนึ่งหั่นล่ะพี่น้อง เอา ยายพินก็สิจบคลิปอยู่งัวงามๆ ของลุงดมนี่ละ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อค่ะ ตามเบอร์นั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้และนี่ก็สิจบส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ